สวัสดีครับ สวัสดี ช่วงนี้ก็เข้าประจำจุดเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ไม่มีลูกค้านะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็นั่งอำนวยความสะดวกประจำจุดเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันรีแลกซ์พักผ่อนไปในตัวครับ เนื่องจากว่าไม่มีลูกค้านะครับ ก็นั่งทำรายงานประจำวันครับผม ก็ประมาณอีก 2-3 วันก็คงคึกคักกลับสู่ภาวะปกตินะครับ ลูกค้า ช่วงนี้ก็นั่งกันไปยาวๆ ครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ